เริ่ม kick off จากตรงนี้ดีกว่า เมื่อวานน่าจะสักเอ่อบ่ายๆกระมัง
ค่ะ ค่ะ
เที่ยงๆบ่ายๆนี่แหละ
อืม
อยู่ๆโลกทั้งโลกก็รู้
อืม
อยู่ๆประเทศทั้งประเทศก็กระเพื่อม
ค่ะ
ตกใจหมดเลย
มีประเด็นให้ต้องกระเพื่อมค่ะ
ใน Facebook ของเสี่ยโป้
ค่ะ
ทราบใช่ไหมครับ ผู้ชายคนนี้ทำหากินอะไร
อืม
ประกอบอาชีพอะไร
ค่ะ ได้เงินมาทีก้อนโตๆ โชว์แบงก์กันทีสามล้านสดๆ ให้เห็นกันมาแล้ว
ตำรวจก็ไม่จับสักทีนะ
อืม
ยังลอยนวลอยู่ได้นะ
อืม เขาทำอะไรคะ
บ่อนสิครับ
อ๋อเหรอคะ
บ่อนออนไลน์
อ๋อ เงินได้ไม่ง่ายเนาะ
ก็ใช่สิ
เขาทำบุญบ่อยนะเนี่ยได้เงินเยอะอืม
ใช่สิใช่สิ เอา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  อยู่ๆใน Facebook ของผู้ชายคนนั้น Facebook ของเสี่ยโป้ก็มีการไลฟ์สดๆไลฟ์สดๆแน่นอนที่สุดนะฮะพระเอก
ต้องไปดูว่าไลฟ์สดอะไร อืม
พระเอกในจอ เป็นใครไม่ได้มันก็ต้องเสี่ยโป้เสี่ยโป้ก็ไลฟ์สดตัวเอง
ค่ะ
อืมสถานที่ไลฟ์สดก็คือ
อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ค่ะ เกียรติกาย
จุดที่ไลฟ์สดจริงๆเอาโฟกัสกันให้ชัดๆก็คือภายในห้องประชุมคณะกรรมาธิการกฎหมาย
ใช่ค่ะ เป็นคณะทำงานพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาบ่อนการพนันและการพนันออนไลน์ ซึ่งอยู่ในคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนในสภาผู้แทนราษฎร
ประธานกรรมาธิการชื่อ
ประธานกรรมาธิการชื่อร้อยตำรวจเอกอรุณ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับประธานกรรมาธิการชื่อศิระเจนจาคะ
กฎหมายอ๋อศิละอืม
ประธานคณะทำงานชื่อ
ร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดีสสสงขลาพลังประชารัฐค่ะ
ครับอืมเอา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  เสี่ยโป้ไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรเข้าไปในห้อง
อืม
ประชุมคณะกรรมาธิการกฎหมายของศิระได้อย่างไรเข้าไปในขณะที่เขากำลัง มีการประชุมคณะทำงานแก้ปัญหาบ่อน
แสดงว่าต้องมีคนเชิญเข้าไป อยู่ๆเสี่ยโป้คงเดินเข้าไปเองไม่ได้ ต้องได้รับเชิญ
ไปปรากฏตัวตรงนั้น พร้อมกับไลฟ์สดๆให้โลกทั้งใบได้รู้ว่าเสี่ยโป้ อยู่ที่สภานะ
เออ มาประชุมนะมาประชุมนะอ่า
ไปดูกันนิดนึง ไปดูกันนิดนึง
ไปดูภาพนะคะ ช็อตเมื่อวานนี้ที่ในโลกโซเชียลเขากระหึ่มมาก นี่ค่ะ
ดูนะ
อันนี้กำลังเตรียมตัวไลฟ์สดตัวเองอยู่ค่ะ
ดูนะ
เรียนท่านประธาน ในคณะกรรมาธิการและท่านกรรมาธิการทุกท่าน และท่านที่ปรึกษาครับ ผมสันทนาประยูรรัตน์ สถานะปัจจุบันเป็นนายนะครับขอบพระคุณที่ยังให้เกียรติ ดำรงยศเก่าพันตำรวจโทก็ออกไปแล้ว คืนไปแล้วด้วยครับ
อธิบายกันนิดหนึ่งนะครับเสี่ยโป้
หลังจากที่ได้
เข้าไปที่สภาเมื่อวาน
ค่ะ
เข้าไปที่ห้องประชุมคณะกรรมาธิการกฎหมายของศิระเจนจาคะ
อืม
ขณะที่เข้าไปนั้นในห้องนั้นกำลังมีการประชุมคณะทำงานแก้ปัญหาบ่อน
ค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆคณะทำงานของกรรมาธิการกฎหมาย
ค่ะ
เสี่ยโป้ไปทำอะไรตรงนั้น
อืม
ในคลิปที่กำลังไลฟ์กันสดๆบ่ายเมื่อวานเห็นไหมครับนอกจากเสี่ยโป้
นั่งร่วมประชุม
นอกจากเสี่ยโป้ยังมีใครครับ
มีคุณสันทนะด้วยนะคะจำกันได้ใช่ไหมคะ
สันทนประยูรรัตน์สันทนประยูรรัตน์
อดีตนายตำรวจอืม อืม
อดีตนายตำรวจสันติบาลที่ลาออกจากราชการหันมาเดินบนเส้นทางโจรก็คือเป็นเจ้าของบ่อนแล้วก็หากินกับธุรกิจบ่อนนั่นแหละ
ค่ะ
พูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องอ้อมค้อม
อืม อืม
คณะทำงานแก้ปัญหาบ่อนคำถามก็คือว่า
เนื่องจาก
เสี่ยโป้กับรองต่อรองต่อก็คือสันทนประยูรรัตน์
ค่ะรองสันทนะ
ในแวดวงยุทธจักรยุทธจักรโจรยุทธจักรธุรกิจการพนันเขาจะเรียกคุณสันทนประยูรรัตน์ว่ารองต่อ
เขารู้ ลองต่อ
คำถามก็คือรองต่อกับเสี่ยโจ้
เสี่ยโป้อืม
พนันออนไลน์เสี่ยโป้พนันออนไลน์ไปปรากฏตัวอยู่ในห้องประชุมคณะทำงานแก้ปัญหาบ่อนได้อย่างไร
อืม ไลฟ์สดด้วยนะ
ไลฟ์สดด้วย
เออ เสี่ยโป้ไลฟ์สดเลยนะคะ ระหว่างตัวเองนั่งอยู่ในโต๊ะก็คืออยู่ในร่วมประชุมใช่
ไลฟ์สดตลอดรายการ ในคลิปฟังดีๆจะได้ยินเสียงของรองต่อกำลัง speaking กับ
ใช่ค่ะ
คณะทำงาน
ใช่ค่ะ
ก็รู้ดีอยู่
นี่เป็นเสียงคุณสันทนะนะคะ
เอาละครับเอาละครับทีนี้เราก็สงสัยนะ
อืม
กฎหมายไทย
เราก็สงสัยนะ
ความรุนแรงหรือ
ใครอนุญาตให้เสี่ยโป้
ก็คือ
ไลฟ์สดๆจากห้องประชุมคณะกรรมาธิการ
อืม
อย่างที่สองเสี่ยโป้กับรองต่อเข้าไปปรากฏตัวอยู่ในที่ประชุมคณะทำงานของกรรมาธิการกฎหมายในสถานะอะไร
ได้อย่างไรนะอืม
ใครให้เข้าไป
อืม ต้องมีคนเชิญเข้าไป